ด้วยค่ะ เร็วหน่อยสิ
ใจเย็นๆสิโถ่นี่ฉันมาก่อนนะ
นี่ฉันก็มาก่อนนะ
โอ้ย
อุ้ย
มันจะแย่อยู่แล้ว
แซงกันได้ไงเนี่ย
โอ้ย
ยืนรอตั้งนานน่ะ
เฮ้ย ข้าวก็หมดก่อนหรอก
ฉันพาเอนโดมาด้วยนะ
มานั่งนี่สิ เอนโด ปกติเธอกินมื้อเที่ยงที่ไหนอะ
ฮะ
ฉันไม่เคยเห็นเธอเลยนะ
อ๋อ ฉันกินกับเพื่อนห้องข้างๆที่เคยอยู่ม.5 ห้องเดียวกับฉันเน่ะ อ๋อห้องนั้นเองเหรออืม ไปกินตั้งแต่เปิดเทอมแล้วก็ไปตลอดเลย กินแซนด์วิชทุกวันเลยเหรอ วันนี้แม่ฉันตื่นสายก็เลยหุงข้าวไม่ทันน่ะ อ๋อฉันเข้าใจ แม่ฉันน่ะก็ชอบเป็นแบบนั้นประจำเลยฉันต้องตื่นไปโรงเรียนทุกวันอยากให้แม่ฉันน่ะเป็นแม่ที่ดีกับเขาบ้างอะเนาะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งฉันต้องซื้อข้าวกล่องจากร้านสะดวกซื้อและแอบเอาข้าวกล่องที่ซื้อมาซ่อนในกล่องข้าวอีกทีน่ะ <laughs> ตอนนั้นน่ะฉันอายจะร้องไห้เลยล่ะ
แย่จังเลยเนาะ
เอนโด หัวเราะเป็นเหมือนกันเหรอ หมายความว่าไงอะ หัวเราะเป็นด้วย อะ แม่กำลังทำข้าวอบอยู่
หืม
เธอจะอยู่กินไหม
ฉันไม่เคยกินข้าวอบมาก่อนเลยอะ
เฮ้ยอย่างนั้นเหรอ
อืม แม่ฉันทำไม่เป็นน่ะ
งั้นเธอเอากลับไปกินที่บ้านสิ แม่ฉันทำทีละเยอะๆเลย
อืม
แต่ว่าแม่จะไม่ทำอาหารใส่กระเทียม เพราะว่าแม่เกลียดกระเทียม ถึงทำเกี๊ยวซ่าหรือว่าสปาเกตตี้แม่ก็ไม่ใส่เลย
อืม คงแล้วแต่ความชอบอะนะ
อืม ก็คงจริงอะ ทำไมเหรอ เห็นแล้วช็อกเลยสิ
อืม ฉันว่าถ้าจุดไม่ขีดเธอเลิศดี ไม่กลัวแม่ว่าเหรอ
แม่ฉันรู้ แต่ฉันไม่เอาไปสูบต่อหน้าแม่หรอกนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่เรียกฉัน ฉันก็เลยตกใจ โยนบุหรี่ลงถังขยะ ไฟอย่างเงี้ยลุกเลย
<laughs> บ้าจังเลย
<laughs>
<laughs> นี่ วันนี้ฉันขอโทษนะ
เรื่องอะไร
ก็ที่ ทุกคนเอาแต่ถามเธอน่ะ
อี เรื่องเล็กน่ะ ทำไมเหรอ
อืม <laughs> งั้นก็ดี
นมไส้ถั่วแดงแบ่งกันกินอร่อยดีเนอะ
อืม อืม จริงๆด้วย เธอมีซีดีเยอะจังอะ
ฉันให้ยืมเอาไหม แผ่นเนี้ยเพราะ วง SK Camera รู้จักไหม
อืม เฮ้ ดูเล่มนี้ได้ไหม
อืม เอาสิ
เธอ ชอบศิลปะเหรอ
คิดว่าชอบนะ ดูแล้วมันสบายใจดี
อืม นี่เอนโด คือว่า
หืม
อืม ไม่มีอะไร ช่างเถอะ
อะไรอะ บอกมาสิ
ไม่ <laughs> เอาไว้ก่อน
มีอะไรก็พูดมาสิ
ไม่มี
พูดมา บอกฉันมาสิ
ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ไม่มี
เธอมีอะไรอะ <chuckles>
<laughs>
พี่คายาโกะ
หืม
ล้างจานด้วยนะ
ไว้ค่อยทำ
ไว้ก่อนเดี๋ยวก็ลืมหรอก
เดี๋ยวล้างเองนะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะ ฟังซีดีหรือยัง
เออ อืม
เป็นไงมั่ง
อืม มันเป็นภาษาอังกฤษ ฉันเลยไม่ค่อยเข้าใจอะ
งั้นเหรอ
ขอโทษนะ จริงๆแล้วฉันยังไม่ได้ฟังอ่ะ
อ๋อโทษที ฉันไม่น่าเร่งเธอเลย
อืม ขอยืมไว้อีกสักพักได้ไหม
อืม ได้สิ ถึงสักที
อืม
เร็ว
เออ
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ <laughs> สวัสดีจ้า
อ๋อสวัสดี
เจอเธอก็ดีแล้ว ฉันกะว่าจะเอาซีดีมาคืนเลยหยิบติดมือมาน่ะ
เป็นไงบ้าง
เพราะมากเลย ฉันน่ะชอบชอบ
ไว้คราวหน้าจะให้ยืมแผ่นที่ฟังยากกว่านี้นะ
อยากฟังจัง
รู้จักกันสิ นี่เพื่อนฉันคิริชิมะ
ที่กินมื้อเที่ยงด้วยกันน่ะเหรอ
อืม ใช่ คนเนี้ยชื่อนากาโนะ เราเคยเรียนห้องเดียวกัน
ก็ดีแล้วล่ะ ฉันยังห่วงอยู่ว่าเธอจะหาเพื่อนใหม่ไม่ได้เนอะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ก็มันจริงนี่นา ว่าไหมล่ะ เอางี้ ไว้ฉันจะอัดเพลงใส่เทปให้เธอนะ
อ๋อดีเลย
ช่วงเนี้ยฉัน